สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Secret เปิดความลับสู่ความสำเร็จ รายการที่จะนำความลับเทคนิค และแนวคิดของผู้ที่สำเร็จในธุรกิจ มาเปิดเผยเพื่อเป็นแนวทางสู่ความสำเร็จของคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจสปา แต่ไม่ใช่สปาสำหรับคนหรือสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสปาสำหรับรถ หรือ car spa นั่นเองครับ ธุรกิจที่ผมพูดถึงนี้หลายคนคงสงสัย ว่าต่างจาก car care ทั่วไปอย่างไร ทำไมเขาจึงเรียก car spa ติดตามชมได้ในรายการ Top Secret เราจะมาเปิดความลับของธุรกิจนี้กับคุณตุ้ยพงศกร เจ้าของธุรกิจ ซี จี Car Spa ครับ
รายการ Top Secret สนับสนุนโดย ร้านออสิ สบายสบายไม่วุ่นวายสไตล์ออสิ ร้านอาหารแนววินเทจ พร้อมกับดนตรีโฟล์กซอง แล้วพบกันที่นี่ออสิ ซี จี Car Spa ศูนย์เคลือบสีด้วยคริสตัล ปกป้องและดูแลสีรถให้เงา เหมือนวันแรกที่ออกศูนย์ ดูแลรถของคุณเหมือนรถ ของเรา
When she was just a girl, she expected the world, but
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณตุ้ยพงศกรเจ้าของธุรกิจ ซี จี Car Spa ครับ สวัสดีครับคุณตุ้ย
สวัสดีครับ
คุณตุ้ยครับอ่าคุณตุ้ยเปิดธุรกิจนี้นะครับ ซี จี Car Spa นี้มานานหรือยังครับ
ซี จี Spa เปิดให้บริการมา สอง ปีครับ
ครับผม ใน ซี จี Car Spa นี้มีบริการอะไรบ้างครับ
ศูนย์ของเรานะครับจะบริการครบวงจรไม่ว่าจะเป็นล้างสีดูดฝุ่นนะครับเคลือบสีเคลือบสีก็จะแบ่งเป็นงานแว็กกับงานคริสตัลนะครับ
อืม
เราดูแลเรื่องระบบภายในด้วยไม่ว่าจะเป็นเบาะพรมลูกค้าเปื้อน
ครับ
นะครับกาแฟหกเราสามารถเคลียร์ให้กลับมาเหมือนใหม่ได้หมด
อืม
ห้องเครื่องสกปรกเราก็ล้างให้ได้
ครับ
ช่องแอร์มีกลิ่นเราก็จัดการฟื้นฟูได้หมดครับ
อืมครับ
เรียกง่ายๆว่าครบวงจรครับ
ครบวงจร ที่บอกว่ามีแว็กกับคริสตัลนี่แตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างระหว่างแว็กกับคริสตัลนะครับ เริ่มจากแว็กก่อน
ครับผม
นะฮะ แว็กก็คือสารตัวที่จะเอามาเคลือบบนผิวรถนะครับ
ครับ
ให้รถเงาให้รถลื่น ป้องกันฝุ่น แต่แว็กเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถล้างออกได้
อืม
ประมาณ สอง เดือนแว็กก็จะลอกออกนะครับ คือจะต้องมาทำเดือนละครั้งบ่อยๆบ่อยๆนะครับ
อืม
แต่ส่วนคริสตัลข้อดีของคริสตัลคือให้ความเงาและทน
ครับ
จะติดอยู่บนรถแบบถาวรเลย
อืม
สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีนะครับ
โอ้ ครับ
มาดูแลกันทุกๆ หก เดือน แล้วคริสตัลจะดีอยู่ตรงที่ว่าคริสตัลเนี่ยมันเป็นนาโนนะครับ เวลาเคลือบไปบนผิวรถเนี่ยด้วยสารซิลิก้าเนี่ยมันจะมีมวลที่เล็กจะซึมเข้าไปอยู่ในแลกเกอร์เลย
ครับ ครับ อืม
อ่าฮะ จะทำให้รถสีขาวเนี่ยนะครับไม่เหลืองเพราะโดยปกติเนี่ยรถเนี่ยมันจะมีแลกเกอร์เนี่ยจะมีรูพุนนะครับ
ครับ อ้อ ใช่ ครับ
ไอ้รูพุนพวกเนี้ยมันจะมีพวกอืมคราบออกซิเดชันคือพวกเขม่าวควันสิ่งสกปรกเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในรู
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำให้รถเราเหลือง แต่สารซิลิก้าของผมเนี่ยคือคริสตัลนะครับมันเข้าไปอุดรูพุนพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ อืม
ทำให้ไอ้พวกเศษสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปซึมอยู่ไม่ได้
ครับ
เวลาล้างรถก็ล้างง่าย
อา
นะครับ น้ำที่จะลื่นมาเป็นเหมือนน้ำขี้มวยบอลเลย
อ๋อ ครับ แล้วเพราะอะไรครับคุณตุ้ยถึงเลือกที่จะมาทำธุรกิจ ซี จี Car Spa ตัวนี้ครับ
ขั้นขั้นแรกเลยคือผมเนี่ยเป็นคนรักรถ
ครับ
เดิมทีเป็นคนรักรถ หลงใหลในบิ๊กไบค์
อา
ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ไปเที่ยวตามเพื่อนๆอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะทำยังไงให้รถเราเนี่ยดูใหม่อยู่ตลอด เราเช็ดทุกวัน เช็ดทุกวันล้างทุกวันอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยไปเคลือบสี
ครับ
ลองไปเคลือบสีดู เอ่อ ก็ตอนนั้นก็ไปเคลือบร้านที่คิดว่าดีที่สุดในประเทศ
อืม
รถผมเนี่ยคือสวยโดดเด่นกว่ารถ
อืม
เพื่อนๆที่ขับอยู่ด้วยกัน
ทั่วไป
ก็เลยคิดว่าเออไอตัวเนี้ยมันช่วยดูแลรักษาผิวรถได้ดี
ครับ
คือรถผมใช้ สี่ห้า ปีสีไม่มี drop เลย
อ้อ
สวยกว่าออกจากศูนย์อีก เป็นอย่างนี้ตลอดเลย ก็เออคิดว่าเอาตัวเนี้ยมาตอบโจทย์ให้ลูกค้าที่ชอบรถ อยากให้รถตัวเองสวย มีเวลาดูแลรถ
ครับก็คือใช้ความรักรถของตัวเองนะครับแล้วก็ไปทำให้รถของเราดูใหม่ หลังจากนั้นพอเห็นรถเราใหม่แล้วก็เลยอยากให้รถของคนอื่นใหม่ตาม
ใช่ครับ
แล้วนะครับ
เพราะจริงๆแล้วสีรถเนี่ยครับมันจะเหมือนผิวคน
ครับ อืม
นะฮะผิวคนเนี่ยทาครีมทุกวันบำรุงทุกวันคนที่ทาครีมก็จะเนียนขาวสวยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
คนไม่ทาคนไม่ดูแลตากแดดก็ดำก็ด่าง
อ่า
ผิวสีรถก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่เคลือบสีคุณโดนแดดคุณก็แลกเกอร์คุณก็ด้านใช่ไหมฮะ
อืม
อยากให้รถดูดีอยากให้รถใหม่ก็ต้องเคลือบสีบำรุงเขาเหมือนกันครับ
รายการ Top Secret สนับสนุนโดย ร้านออสิ สบายสบายไม่วุ่นวายสไตล์ออสิ ร้านอาหารแนววินเทจ พร้อมกับดนตรีโฟล์กซอง แล้วพบกันที่นี่ออสิ CGcarspa ศูนย์เคลือบสีด้วยคริสตัล ปกป้องและดูแลสีรถให้เงา เหมือนวันแรกที่ออกศูนย์ ดูแลรถของคุณเหมือนรถ ของเรา
When she was just a girl, she expected the world.
ครับ
ของเราเนี่ยล้างเราก็จะใช้ผ้าสมมุติเช็ดซุ้มล้อหนึ่งผืนนะครับเช็ดสีใช้อีกหนึ่งผืน
ครับ อืม
อ่า เช็ดกระจกใช้อีกหนึ่งผืน
ครับ
คือเราจะเปลี่ยน ทุกอย่างที่เรา save ให้ลูกค้าได้เราจะทำให้ดีที่สุดทำให้ให้งานออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ยฮะ
ก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนไหมครับ
ก็ก่อนหน้านี้นะครับประมาณสี่สี่ห้าปีที่แล้วก็เคยทำร้านอาหารครับเป็นร้านนั่งเล่นทำไปทำมาแล้วเรารู้สึกเราไม่ชอบอะครับเมื่อก่อนก็เป็นคนกินเที่ยวตามปกติ
ครับผม ครับ อืม
แต่ทีนี้ก็เบื่อละไม่อยากเที่ยวละพอไม่อยากเที่ยวถ้าเกิดเรายังมีร้านอยู่เนี่ยเราก็ต้องอยู่กับลูกค้าจอยกับลูกค้าตลอด
ใช่
ก็เลยคิดว่าเออเซ้งไปดีกว่าแล้วไปหาอย่างอื่นทำ
อืม
ก็คือเราได้ดูแลรถเพื่อนฝูงเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
จนเอ้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามาทำตรงนี้แล้วเรา happy เราก็เลยเปลี่ยนซะเลยเพราะไหนๆเราก็มีฐานลูกค้าที่เป็นเพื่อนอยู่แล้ว
อืม อ่า
แล้วก็ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยครับจนได้ลูกค้ากลุ่มอื่นด้วย
ครับ อืม
ครับ
ครับแล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า ซี จี Car Spa ครับ
อ๋อทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะครับ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยใช้
ครับ
product ของ ซี จี Chemical Guys เป็นหลัก
อือฮึครับ
นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ของอเมริกาล้วนๆ ตั้งแต่ล้างยันเคลือบสีเลย นะครับ
ครับ
อักษรย่อก็คือ ซี จี
อ่า
นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ก็คือ ซี จี ซี จะเป็นตัวนี้นะครับ ซี จี ซี ก็คือย่อมาจาก Crystal Glass Coating
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นแต่เป็นผลิตภัณฑ์ของคริสตัลโดยเฉพาะ
ครับ
เราก็เลยเอาตัวย่อของเขาเนี่ยครับมาตั้งเป็นชื่อร้าน
อ๋อก็กลายเป็น
อืม
ซี จี Car Spa
ใช่ครับก็คิดว่าคุ้นหูแล้วโอเคลูกค้ารู้ละเพราะแบรนด์ ซี จี กับ ซี จี ซี เนี่ยดังอยู่แล้ว ขายตัวเขาเองได้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าลูกค้าที่ใช้เคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้เขาก็จะ เข้าใจง่ายอย่างนี้ครับ
ระหว่าง car spa กับ car care แตกต่างกันยังไงครับแล้วก็คำนิยามของคำว่า car spa คืออะไรครับ
อืมข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างก็คงมีไม่มากต่างกับเรื่องความละเอียด
ครับ
นะครับ อย่าง car care เนี่ยก็คือล้างสีดูดฝุ่นธรรมดา
ครับ
นะครับแต่ car spa นี่ก็คือ การที่เราฟื้นฟูสีรถ หรือไม่ก็ปกป้องสีรถให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับอย่าง car spa เนี่ยจะเป็นงานของพวก detailing
ครับ
ทุกซอกทุกมุมพยายามเก็บได้เราเก็บเก็บให้สะอาดที่สุด
ครับ
นะครับแล้วฟื้นฟูให้มันกลับมาดีที่ดีอยู่แล้วก็ทำให้สวยยิ่งขึ้นบำรุงรักษาให้นานยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในช่วงการก่อตั้ง ซี จี Car Spa เนี่ยครับคุณตุ้ยเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อืมปัญหาและอุปสรรคก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ปัญหาหลักๆก็คือลูกค้าเนี่ยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยสปาคืออะไร
อืม
ทำไมถึงต้องสปา
ครับ
ก็ล้างรถก็เอี่ยมแล้วก็โอเคใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยรถเราซื้อมาคันหนึ่งบางทีคนหนึ่งซื้อเป็นคันเป็นล้านๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
จะทำยังไงให้รถเนี่ยมันเหมือนในโชว์รูม
อืม
ถ้าเหมือนในโชว์รูมก็คือคุณต้องเคลือบสีคุณต้องดูแลทำยังไงให้รถคุณไม่เก่า เพราะล้างธรรมดาก็เหมือนเราอาบน้ำแล้วเราไม่ได้ทาครีมอย่างที่อธิบายไปตั้งแต่แรก
ครับ
รถมันก็ไม่สวยใช่ไหมครับอยากให้รถสวยก็ต้องเคลือบสี ด้วยที่ผมเป็นคนที่รักอยู่แล้วผมก็ยินดีที่จะอธิบายลูกค้าผมเนี่ยเข้าใจ นะครับกับงานที่ออกไปเนี่ยลูกค้าเห็นต่าง ต่างจากที่ไปทำที่อื่น
ครับ
มันก็แก้ปัญหาไปในตัวอยู่แล้วคือเราก็เต็มใจที่จะอธิบายเขาฟังนะครับ แล้วก็ ปากต่อปากก็ช่วยช่วยให้ผมแก้ปัญหาได้คือทำงานออกไปดี นะฮะลูกค้าก็เข้ามาเองทุกวันนี้ก็โอเคครับคือคนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำสปารถก็คือการเคลือบสีรถการดูแลนู่นนี่นั่นให้รถเราสวย นอกจากสะอาดอย่างเดียว
รายการ Top Secret สนับสนุนโดย ร้านออสิ สบายสบายไม่วุ่นวายสไตล์ออสิ ร้านอาหารแนววินเทจ พร้อมกับดนตรีโฟล์กซอง แล้วพบกันที่นี่ออสิ ซี จี Car Spa ศูนย์เคลือบสีด้วยคริสตัล ปกป้องและดูแลสีรถให้เงา เหมือนวันแรกที่ออกศูนย์ ดูแลรถของคุณเหมือนรถ ของเรา
When she was just a girl, she expected the world, but it
แล้ว ซี จี Car Spa นะครับมีข้อแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้างครับ
อืมสำหรับ ซี จี Car Spa นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น member ผมก็จะมาแนะนำตัว member นะครับให้ให้ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยที่เราล้างรถแล้วนะครับ มันจะสะอาดส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยากสะอาดอย่างลึกซึ้ง ก็จะต้องลูบด้วย clay คือดินน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์ ไอ้ดินน้ำมันเนี้ยจะดึงคราบขี้ไคลออกจากผิวรถ
ครับ อ๋อ
สังเกตเห็นเคยเห็นรถสีขาวที่มันเหลืองไหมครับ
ครับผม
ไอ้คราบขี้ไคลพวกนี้ครับ มันซึมเข้าไปอยู่ในแลกเกอร์ เพราะเราล้างรถธรรมดามันไม่ออก
อ๋อ ครับ
มันต้องใช้ดินน้ำมันลูบ นี่คือน้ำมันดินน้ำมันที่ยังไม่ได้ใช้ มันจะขาวอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ส่วนตัวนี้คือดินน้ำมันที่ใช้แล้ว
อ๋อ
ไอเนี่ยคือคราบขี้ไคลที่มันอยู่บนรถ
โอ้มันแตกต่างกันมากเลยนะครับเนี่ย
นะครับมันก็จะดำอย่างเงี้ยฮะ
แล้วตัวนี้ก็คือมีคุณสมบัติก็คือการดึงคราบสกปรกที่ติดกับสีเราออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับนอกจากคราบสกปรกจะเป็นละอองสี เป็นยางไม้ไอ้พวกนี้ดึงได้หมด
ครับผม
นะครับ แต่พอดึงเสร็จปุ๊บ มันยังไม่สะอาดเท่าที่ควร
ครับ
เราจะมีตัวนี้อีกเพิ่มขึ้นอีก จะเป็นตัวดึงคราบขี้ไคลอีก แต่ใช้เครื่องในการขัด ตัวนี้ขัดจะไม่กินสีนะครับ
อืม ครับ
มันจะดึงคราบเหนียวๆ พวกคราบขี้ไคลออกนะฮะ
อืม
พอดึงเสร็จปุ๊บ เราจะลงตัวนี้ต่อ
ตัวนี้คือ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกบรอยขนแมว แล้วก็เป็นรองพื้น
ครับ อ๋อที่ทำให้ให้ให้ผิวของสีนี่เนียน
ทีนี้ ใช่ครับคืออันนี้ก่อนจะแต่งหน้าละ
ครับผม อ่า
พูดง่ายๆมันคือก่อนจะแต่งหน้าลงตัวนี้เป็นรองพื้นก่อน
ครับ
พอลงตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่า ถึงตัวเอกของงานแล้วครับตัวนี้จะตัวทำให้เงา
ครับ อื
ทำให้เงา
ม
ทำให้ลื่น ป้องกันรอย เพราะเนื่องจากลื่น เวลาคุณจะไปโดนอะไรขูดขีด มันลื่นไปหมดมันไม่ทำให้เกิดรอย
ครับ อ๋
แล้วทำให้รถเงา
อ
นะครับ
อืมครับ
สามตัวนี้ครับ ก็คือตัว ตัวหลักของร้าน เราจะให้ลูกค้าซื้อ
ครับ
ซื้อทิ้งไว้ที่ร้านเลย แล้วก็
อ๋อ
ข้อดีของร้านเราก็คือผมไม่ฟิกทะเบียน
อืม
ที่บ้านมีรถกี่คันครับ
ครับสองคันครับ
สองคันใช้ได้หมดเลย สองคันใช้ได้ ซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้ประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า ครั้งในการเคลือบสี
โอ้ โอ้โห
โปรแกรมนี้ทำเดือนละครั้งรถก็สวยแล้วครับ
ก็เรียกได้ว่าก็คือตัวนี้สำหรับรถหนึ่งคันก็อยู่ได้สองปี
อือฮึ
ยี่สิบห้าครั้งเดือนละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคริสตัล
คุ้มมากๆครับผม
ตัวคริสตัลเนี่ยเราใช้ของ ซี จี ซี
อืม
จุดเด่นของ ซี จี ซี คือ มีสารซิลิก้าที่เยอะกว่าแบรนด์อื่น
ครับ
ของเราเนี่ยครับ อันนี้คือคริสตัลที่เราเทไว้แล้วปล่อยทิ้งไว้จนแห้ง จะแข็งเป็นแก้วคริสตัลจริงๆนะครับ
อ๋อ
ตามท้องตลาดมันมีหลายแบบ ที่ว่าคริสตัลคริสตัลเนี่ย ถ้าเป็นสารซิลิก้าน้อยเนี่ย เทไว้ทั้งคืนมันก็ไม่ไม่แห้ง
ไม่
นะครับ มันจะเป็นสารซิลิก้าจะน้อยกว่า
ครับ
นะครับ แต่ของ ซี จี ซี ที่เราเลือกใช้เนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบ กว่าสาขาทั่วประเทศ
ครับผม
เป็นแบรนด์ที่ดาราใช้เยอะที่สุด รถสปอร์ตใช้เยอะที่สุดนะครับ ตัวนี้เราก็เอามาบริการลูกค้า คือเราเลือกสิ่งดีๆ
เรียกได้ว่าเป็นเป็นขวัญใจของซุปเปอร์คาร์เลย
ใช่ครับ
ยากไหมครับสำหรับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยครับ เข้ามาแล้วก็ใช้บริการนะครับแล้วก็ยอมรับ ของ ซี จี Car Spa ครับ
จริงๆแล้วถามว่ายากไหมเหรอครับ
ครับ
สำหรับผมผมคิดว่าไม่ยากนะครับ เพราะผมเนี่ยตั้งใจให้ ซี จี Car Spa เนี่ยเป็นศูนย์เคลือบสี
ครับ
ที่ดีที่สุด นะครับ เท่าที่มีอยู่ในบ้านเรา
ครับ
ด้วยด้วยตัวเราเองเนี่ยชอบอยู่แล้ว ผลิตภัณฑ์ที่ดีเราจะเลือกมาให้ลูกค้า ตัวไหนที่ดีแล้วตอบโจทย์คือดีที่สุดเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ระดับโลกมาเพื่อสนองให้ลูกค้านะครับ พูดง่ายๆสำหรับผมเนี่ยลูกค้าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปครับ หลังจากที่เข้ามารับบริการจากเราแล้ว ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมันมันใจมันรักอยู่แล้วนะครับ <laughs> แง่คิดง่ายๆเลยครับ
ครับ
ถามตัวเองก่อน ชอบอะไร ชอบอะไรทำในสิ่งนั้นทำได้ไหม
ครับ
ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณจะทำได้มันดี จะทำได้ดีเลย เพราะคุณชอบนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราชอบในสิ่งไหนเราทำสิ่งนั้นดีมันก็ดีออกไปหมดนะครับ
สุดท้ายครับขอให้คุณตุ้ยได้ฝากธุรกิจ ซี จี Car Spa กับคุณผู้ชมด้วยครับ
ครับสำหรับ ซี จี Car Spa นะครับ เปิดบริการทุกวันครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ตั้งอยู่เยื้องพิพิธภัณฑ์จ่าทวีนะครับ ยินดีรับบริการทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบสี ดูแลภายในซักฟอกปอกพรม เรามีบริการท่านทุกๆอย่างนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณตุ้ยนะครับที่มาเปิดความลับสู่ความสำเร็จนะครับในธุรกิจ ซี จี Car Spa ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ แง่คิดง่ายๆเลยครับ
ครับ
ถามตัวเองก่อน ชอบอะไร ชอบอะไรทำในสิ่งนั้นทำได้ไหม
ครับ
ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณจะทำได้มันดี จะทำได้ดีเลย เพราะคุณชอบ เพราะผมเนี่ยตั้งใจให้ ซี จี Car Spa เนี่ยเป็นศูนย์เคลือบสี
ครับ
ที่ดีที่สุด นะครับ เท่าที่มีอยู่ในบ้านเรา